รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถรุ่นยอดนิยมนะคะ ตัวจริงอย่างสวยค่ะทุกท่านรุ่นนี้ใช้ดีด้วยนะคะ ขับขี่ก็ดีประหยัดด้วยค่ะ รถ Honda Civic นะคะ เป็นรถ Honda Civic Dimension นะคะ เครื่องยนต์ V-Tec ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม เกียร์ออโต้ค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ ภายในเบาะหนัง กว้างๆ ดูดีแบบมีระดับ รถสวยพร้อมใช้ เครื่องยนต์แน่นๆ เกียร์เปลี่ยนนุ่มๆ ไม่มีกระตุก ช่วงล่างแน่นหนึบ แอร์เย็นฉ่ำ เพลงเพราะ ท่อเสียงดี บอดี้ใต้ท้องก็ไม่มีผุนะคะ รถไม่มีชน ไม่เคยผ่านน้ำท่วม เล่มทะเบียนชุดโอนมีครบค่ะ ล้ออะไหล่ยังอยู่นะคะ ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สนใจนัดดูรถติดต่อตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป โทรติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ และนัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองเพื่อประกอบการตัดสินใจของตัวท่านเองนะคะ สวัสดีค่ะ